ถ้าแมนยูชนะ ผมจะโกนหนวด <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม หวัดดีวัยรุ่นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สวัสดีวัยรุ่นยูโรป้าทุกคนด้วย <laughs> แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยิง AC มิลานเท่ากับจำนวนยอดไลค์ในคลิปนี้ ช่วยกันกระทืบไลค์คลิปนี้นะครับผมมากันเยอะๆนะแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่องวัยรุ่น ArmMear ด้วย ถ้าเกิดชนะผมจะโกนหนวดโอเครู้เรื่อง ผมติดช่องพี่พอๆกับช่องข้อเลยครับ สวยน้องสวย ผมอยู่หนองแขมครับวัยรุ่นบางแคเอ้าอยู่บ้านใกล้กันเลย สวัสดีวัยรุ่น ArmMear อยากได้ฮาแลนด์มาถล่มสกอร์ในพรีเมียร์ลีกและรายการอื่นๆนะครับผม ต้องมาแมนยูเต็ดเท่านั้น ผมหวังว่าถ้าเดคีอาคลอดลูกเดี๋ยวใจเย็นแฟนเดคีอาเป็นคนตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกนะครับไม่ใช่เดคีอานะ <laughs> และฟอร์มการเล่นน่าจะดีกว่าเดิมนะผมหวังไว้อย่างนี้ตอนนี้เดคีอาก็กลับมาที่แมนยูแล้วนะครับแล้วก็มีชื่อติดไปอยู่ในทีมชุดลุยศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกในค่ำคืนวันนี้ที่ซานซีโร่สเตเดียมด้วย ดีวัยรุ่นปีสุดท้ายพี่อาร์มหนูเป็นเด็กผีปีศาจแดงแฟนคาวานี่ค่ะ อยากได้ซาเน่ของบาเยิร์นครับมายิงแมนซิตี้สักหน่อยผมอยากได้คิงลี่โกมองใครด้วยกดไลค์มา มีโอกาสเป็นไปได้นะครับคิงลี่โกมองเนี่ยณเวลานี้ยังไม่ต่อสัญญากับบาเยิร์นเลยแล้วก็มีข่าวว่าปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับทีมเสือใต้ด้วยผมว่าเคนนะยอมรับว่าฮาแลนด์เก่งแต่ผมว่าเคนรู้สไตล์บอลอังกฤษต่อบอลเคนก็ดี คนนี้เขาอยากได้แฮร์รี่เคนเหมือนผมเลยนะครับ อยากได้มิเลนโควิชมากครับกองหลังเนี่ยแหละกองหลังที่แมนยูขาดไปนานผมรู้สึกได้แบบเดียวเหมือนกับตอนที่อยากได้บูโน่เลยน้ำลายจะกระเด็น ก็สำหรับข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 เดือนมีนาคมนะครับอัดคลิปนี้ตอนตี 4นะฮะโอ้โห นอนช้าอีกแล้วกู มากันที่ข่าวแล้วนะครับยินดีกับลุคชอด้วยนะฮะ ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับผมตบมือ ยินดีกับโรเบโตชอลอสด้วยนะครับฟอร์มการเล่นในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมายอดเยี่ยมกระเทียมดองเหลือเกินนะครับนอกจากนี้นะฮะลุคชอเนี่ยเป็นนักเตะในตำแหน่งของกองหลังที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูให้กับเพื่อนได้ เป็นอันดับหนึ่งของลีกโอ้โหยอดเยี่ยมมากครับผมโรเบโตชอลอสแล้วก็สามารถยิงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกด้วย <laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆเลยลุคชอ ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ การจัดสถิตินะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก CIES นะครับเป็นองค์กรที่คอยวิเคราะห์ ทำสถิติเรื่องของข้อมูลเชิงลึกนะครับตลาดซื้อขายนักเตะมูลค่าของทีมมูลค่าของนักเตะ ซึ่งเป็นองค์กรที่จัดให้มาคาแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่มีมูลค่านะย้ำว่ามูลค่านะครับมากที่สุดในโลก จากการนะครับผมเอาพวกปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอายุนะฮะเรื่องของสัญญานะครับเรื่องของทีมชาติเอาเป็นนักเตะของทีมชาติอังกฤษนะครับค่าตัวจะแพงหน่อยเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของความมั่นคงทางอาชีพการค้าแข้ง อะไรต่างๆนานามานะครับผมซึ่งไอ้เจ้าหน่วยงาน CIES อะไรนี่นะครับผมจัดให้แมนยูเป็น number one อีกแล้ว เป็นทีมที่มีการจัดการเรื่องของอายุการใช้งานนักเตะและก็ความสมดุลในทีมนะครับผมที่ดีที่สุดในยุโรป วัดนะครับจากการคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะฮะ หรือว่าอายุการใช้งานของตัวนักเตะความมั่นคงในชีพการค้าแข้ง แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของค่าเหนื่อยแล้วก็ระยะสัญญาของนักเตะนะครับผม เหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้นะครับ อันนี้ต้องชมนะโอเลกุนาโซชาที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้นะครับ ตั้งแต่ยุคของโชเซ่มูรินโญ่อเล็กซิสซานเชสเซ็นเข้ามาเนี่ยทำลายเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยนะครับ พอโอเล่มาคุมทีมก็สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างตรงนี้ได้ รวมถึงอายุการใช้งานนักเตะนะครับทีมแมนยูเนี่ยเฉลี่ยอายุถือว่าน้อยนะครับผมเป็นอันดับต้นๆในลีกข่าวต่อไปนะครับมากันที่เจสซี่ลินการ์ดกันบ้าง อาจจะถูกพิจารณานะครับโดยเกเรตเซาเกตผจก.ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับผมเรียกติดธงทีมชาติอังกฤษครั้งหนึ่ง ช่วยกันพิมพ์14ให้กับลินการ์ดหน่อยตะกี้น้ำลายจะกระเด็นอีกแล้ว โอ้โหหลังจากที่ถูกปล่อยยืมตัวนะครับไปอยู่กับคุณคอนเวสต์แฮมนะฮะ ผลงานของลินการ์ดก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับผมลงสนามไป6นัดยิงไป4แอสซิสต์2ในขณะที่เจมส์แมตติสันกับแจ็คกีลิชมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะกลับสู่ทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง โดยทีมชาติอังกฤษนะครับจะลงเตะฟุตบอลโลกนะรอบคัดเลือกนะครับผมกับซานมาริโน ก็จะเป็นช่วงพักเบรกนะครับ FIFA Day นะ ไปปลายเดือนนี้ 25 มีนาคมนะครับผมยินดีกับเจสซี่ลินการ์ดด้วยนะถ้าเกิดกลับมาติดทีมชาตินะครับนี่นะครับผม ความพยายามของ จะพูดว่าอะไรวะ <laughs> ผลลัพธ์ของผู้ที่มีความพยายาม ในขณะเดียวกันลุคชอจากฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงเหลือเกินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเดือนที่มันผ่านมาในก่อนหน้านี้นะครับ ล่าสุดก็เพิ่งรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนอย่างที่บอกไป มีลุ้นนะครับกลับมาติดทีมชาติอังกฤษแล้วถือเป็นครั้งแรกในรอบ3ปีเลยนะที่ลุคชอเนี่ยกลับไปติดทีมชาติอังกฤษนะครับผมข่าวต่อไปครับมากันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศ official นะครับผมจับเทเดนเมนจี้เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่ณปัจจุบันนะครับไปอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะแบบยืมตัวนะครับผมโดยเป็นการเซ็นสัญญานะ อยู่กับสโมสรอีก3ปีด้วยกัน โอ้โห โดยกองหลังดาวรุ่งวัย 18 ขวบนะครับ เพิ่งต่อสัญญานะ ไปล่าสุดเลยครับตามรูป จะอยู่กับต้นสังกัดของพวกเรานะครับ ไปจนถึงปี 2024 พร้อมกับออปชันที่สามารถขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งอีกคนนึงนะครับผม ที่ได้รับการจับตามอง ไปเล่นกับดาร์บี้ล่าสุดเหมือนจะได้ Man of the Match ด้วยมั้ง ล่าสุดก็ผมไปหาสถิติมานะครับ ลงเล่นไปแล้ว 6 นัด เป็นตัวจริง 4 เกมในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ นอกจากเมนจี้นะครับ ผมลืม อีเลนกานึกชื่อตั้งนานนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับผม ที่เพิ่งต่อสัญญานะครับ ก็ถ่ายรูปไปร่วมกับฮันนิบาลผมลืมรายงานข่าวเรื่องของอีเลนกาไปเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ArmMear ไอการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยต่อสัญญากับพวกเด็กดาวรุ่งพวกนี้เด็กอะคาเดมี่สโมสร แต่ว่ากลับไม่ใช้งานบางคนอาจจะปล่อยตัวไปแบบยืมตัวเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าจะให้ใช้งานทุกคนให้ทุกคนมีการพัฒนาพร้อมๆกันเนี่ยมันดูที่จะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าตัวจริงนะก็ต้องไม่ลืมนะครับผม ตัวจริงของพวกเราก็ยังอยู่ในขณะเดียวกันการต่อสัญญากับเด็กเยาวชนเหล่านี้เป็นหลักค้ำประกันแล้วก็ ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ใจนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยคุณโตมาจากอะคาเดมี่สโมสรคุณได้สัญญาฉบับแรกในฐานะฟุตบอลอาชีพจากสโมสรแมนยูถือว่าเป็นใบเบิกทางอยู่ที่ตัวพวกคุณแล้วแหละตัวเด็กเหล่านี้แล้วแหละ ว่าจะสามารถแจ้งเกิดได้หรือไม่บางคนอาจถูกปล่อยตัวนะครับผมไปอยู่กับสโมสรอื่น ก็ต้องพัฒนาผลงานของตัวเองให้ได้เล่นให้ดีให้ได้เพื่อที่จะกลับมาเป็นนักเตะแมนยูได้อย่างภาคภูมินะครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งที่ดีนะ ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มิเช่นนั้นเนี่ย CIEF ไม่ให้แมนยูเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งหรอกครับผมในการจัดการเรื่องของผู้เล่นนะครับความสมดุลในทีมเนี่ยรวมถึงเรื่องโครงสร้างนะครับความมั่นคงอาชีพการค้าแข้งแล้วก็ค่าเหนื่อยตัวสัญญา ผมบอกแล้วครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุผลหมดนะยินดีกับทั้ง3คนด้วยนะครับที่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาโฟกัสเรื่องของดาวรุ่งกันบ้าง ข่าวต่อไปนะครับมากันที่เดอะเทเลกราฟกันบ้าง เขาบอกนะครับว่าแมนยูเนี่ย แอบมองไปที่เปโดกอนซาเวสนะครับเฮ้ยมีข่าวกับเปโดกอนซาเวสนี่อีกแล้ว ผมจำได้ว่าผมเพิ่งอ่านไปเมื่อเดือนที่แล้ว โดยเขาอาจจะเป็นตัวเลือกนะครับผมลำดับที่2นะ หรือว่าลำดับที่3นะครับรองลงมาจากเจดอนซานโชรวมถึงลาฟินยาด้วย ซึ่งค่าฉีกสัญญาของกอนซาเวสนะครับถูกกว่าเจดอนซานโชอย่างมาก โดยแมนยูไนเต็ดนะครับพยายามคัดสรรนะหาปีกขวาตัวเก่งๆมานาน ก็เป็นที่เชื่อกันว่าณเวลานี้นะครับเจดอนซานโชยังคงเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งอยู่แต่ว่าค่าฉีกสัญญานะครับ108ล้านปอนด์เป็นตัวเลือกที่แพงมหาศาลและทำให้ดีลเนี่ยมันล่มไปโดยแมนยูเนี่ยไม่เต็มใจเหลือเกินนะครับที่จะจ่ายเงินระดับนั้น จากเรื่องดังกล่าวนะครับทำให้แมนยูเนี่ยมองหาปีกขวาคนอื่นๆนะครับ ก็จะมีรายชื่อของปีกที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้นะครับ ราฟินญานะรวมถึงคิงลี่โกมองด้วย แล้วก็มีรายชื่อของปีกซ้ายคนอื่นนะครับผม คือนอกจากปีกขวาก็มีรายชื่อของปีกซ้ายโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย แต่หลักๆจะเป็นซานโชเหมือนเดิมนะครับ เป้าหมายแล้วก็ราฟินญานะ แล้วคราวนี้ก็มาเป็นใครอ่ะกอนซาเวสนะครับผมไปเข้าตาของแมนยูนะ โดยแข้งวัย 22 ปีนะครับ เป็นตัวแทนที่สปอร์ติ้งลิสบอน เอาเงินจากการที่ขายบรูโน่นะครับ ไปดึงตัวนี่แหละ นักเตะคนนี้มานะครับ เพื่อทดแทนนะในการยิงประตูของบรูโน่ที่ขาดหายไป ซึ่งกอนซาเวสก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ยิงประตูในลีกไปทั้งหมด 15 ประตู โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 51.7 ล้านปอนด์ ก็สำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ แมนยูก็ <laughs> ลงทุนนะครับผมกับนักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ บางคนแซวว่านี่เป็นสาขา 2 ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับบรูโน่แฟร์นันเดส หลุยส์ นานี่ แล้วก็มาร์กอสโลโฮนะครับ โอเค โดยกอนซาเวสนะครับยังสามารถลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางได้ด้วย เป็นปีกก็ได้นะครับผม เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ในตำแหน่งเบอร์ 10 ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะคล้ายๆกับแจ็คกรีลิชเลยนะครับผม ถือว่า option เหมือนกันเลยนะ สมัยเนี้ยนักเตะที่สามารถเล่นได้ 2 ตำแหน่งถือว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไอ้บางคนเล่นเป็นกองกลางก็ได้ เล่นเป็นปีกก็ได้ ไอ้บางคนเล่นเป็นแบ็กก็ได้ เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ได้ ไอ้บางคนเล่นเป็นกองหน้าก็ได้ เล่นเป็นปีกก็ได้ บางคนก็เป็นกองหน้ากึ่งปีก บางคนก็เป็นกองหน้าหลอกๆ โอ้ ยุคสมัยนี้นะครับผม ตำแหน่งของตัวนักเตะเนี่ย เริ่มนะครับผมที่จะถูกตัดต่อพันธุกรรมเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับผมสื่อท้องถิ่นของแมนยูนะครับ เขาบอกนะครับว่าโอเล่กับจอห์นเมอร์ทัฟแล้วก็ดาร์เรนเฟลเชอร์นะครับ เห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะดึงตัวเดแคนไรท์มา ในตำแหน่งของกองกลางตัวรับนะครับ อาจจะถือโอกาสนี้เอาเดแคนไลท์เนี่ยนะครับผม มาเป็นข้อต่อรอง ไม่ใช่ เอาเจสซี่ลินการ์ดมาเป็นข้อต่อรองนะครับในดีลของเดแคนไลท์อาจจะให้เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยเป็นส่วนลดในราคาค่าตัวของเดแคนไลท์นะครับ อาจจะขายลินการ์ดไป 20 ล้าน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นค่าตัวของเดแคนไลท์ช่วยลดหน่อยได้ไหม ก็สำหรับเดแคนไลท์นะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้เป็นตัว holding บอลได้ แต่ว่าข้อเสียคือไม่ใช่ผู้เล่นที่มีความเร็วอะไรจัดจ้านขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าเป็นนักเตะที่ออกบอลจากเท้าดีนะ แล้วก็สามารถเข้า tackle ปะทะแย่งบอลได้ระดับหนึ่ง ข่าวต่อไปนะครับ หลายคนอยากให้ผมตามข่าวของคริสเตียโนโรนัลโด ผมก็ไปไล่หาในทวิตเตอร์นะครับผม พวกสำนักข่าวในอิตาลี ไปเจอตุตโต้สปอร์ตนะครับ <laughs> อันนี้ตลกบริโภคมาก ฟังขำๆนะ เขาบอกนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโด มีโอกาสย้ายกลับไปอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่ากลับไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับผม ในกรณีที่โรนัลโดเนี่ยจะกลับบ้าน แหม่พี่โดเนี่ย กลับบ้านมี 3 เวอร์ชันนะฮะ มีที่สปอร์ติ้ง มีที่แมนยู แล้วก็มีที่มาดริด อันนี้เขาบอกนะครับว่ามีโอกาสจะกลับบ้านแมนยูนะ มากกว่าที่มาดริดเสียอีกนะครับผม เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยได้แชมป์ทุกถ้วยกับที่มาดริดแล้ว แต่กับที่แมนยูขาดยูฟ่าซูเปอร์คัพ มันจะเป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำให้โรนัลโดเนี่ยอยากย้ายกลับไปอยู่แมนยูมากกว่า ก็สำหรับเผื่อหลายคนไม่รู้นะครับไอรายการซูเปอร์คัพเนี่ยมันคือการเอาแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับแชมป์ไอยูโรปาลีกอะมาเตะกันเหมือนกับคอมมูนิตี้ชิลด์ของอังกฤษอะที่เอาแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมป์เอฟเอคัพมาแข่งกัน ประมาณนั้นเองครับผม และการที่แมนยูเนี่ยจะได้ไปเตะถ้วยนี้ มึงต้องได้แชมป์ยูโรปาลีกปีนี้ไง อย่างวะ <laughs> คือถ้าเกิดมึงไม่รู้ว่ามึงจะโยงแมนยูยังไงเนี่ยมึงช่วยเขียนข่าวอะไรให้มันแบบ ให้มันน่าสนใจมากกว่านี้หน่อย กูละปวดกระบาลจริงๆ อยากกลับแมนยูเพราะว่าไม่ได้แชมป์ซุปเปอร์คัพเลอถ้าเกิดจะเขียนข่าวบอกว่าอันนี้กูแนะนำนะตุโต้สปอร์ตนะ ถ้าเกิดมึงจะเขียนข่าวบอกว่า อยากย้ายกลับไปอยู่แมนยูเพราะว่าต้องการที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยดีพอนะ ในการที่จะแบกแมนยูกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ อะไรพวกนี้ก็ว่าไปอย่าง อันนี้อยากกลับแมนยูเพราะอะไร อยากได้แชมป์ซุปเปอร์คัพชิบหาย ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ The Express กันบ้าง รายงานข่าวบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวคิดมีความคิดมีความตั้งใจ ที่จะปล่อยตัวเอดิสันคาวนี่ออกจากทีมไปครับผม ไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญานะฮะ เนื่องจากมองว่าคาวนี่เนี่ยระยะหลังๆมาเนี่ยเจ็บบ่อยนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเสียในการลงทุนใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปี ในขณะที่การขายพอป็อกบาเอง ก็ถูกนำมาคุยในที่ประชุม เพราะว่าป็อกบาก็ยังไม่ต่อสัญญาเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ค่าเหนื่อยทั้งคู่เนี่ยคาวนี่ 201,000 ป็อกบา 209,000 สามารถที่จะนำเอาส่วนตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อยตัว 2 คนนี้ออกจากทีมไป เอาไอ้ส่วนตรงนี้มาเป็นค่าเหนื่อยของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ไอ้ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ก็จะสามารถอยู่ในตัวเลขที่จ่ายได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะ หากว่าฮาแลนด์เนี่ยต้องการค่าเหนื่อย 350,000 จริงๆนะครับจำเป็นที่ต้องหาทางลดเพดานค่าเหนื่อยออกไปก่อน จัดการขายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สำหรับคาวานี่เนี่ยโอ้โห 201,000 นะครับป็อกบาก็ 209,000 ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควรนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ยังไงนะนี่จะข่าวจาก The Express ในขณะเดียวกันนะครับริโอเฟอร์ดินานด์ ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เพิ่มเติมบอกว่าแมนยูเนี่ยควรที่จะทุ่มทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อคว้าตัวเบลฮาแลนด์ให้ได้ ฮ่าหวัดดีเด็กผีทุกคนอย่าลืมกดไลค์ ArmMear ด้วย ผมไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะ ผมไม่ชอบที่พูดถึงผู้เล่นคนอื่นหรอก จริงๆ แต่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยผมคิดว่า โอเค เราจะยอมให้เขาย้ายไปอยู่กับสโมสรอื่น ที่อยู่ในพรีเมียร์ลีก มันเป็นอะไรที่ทำไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ แต่ถ้าเกิดเขาย้ายไปอยู่กับทีมอื่นที่ไม่ใช่แมนยูล่ะแมนซิตี้เชลซีหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลมันจะเป็นอะไรที่ผมเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้วก็ผิดหวังเอามากๆ มันเหมือนกับคุณเนี่ยยื่นขีปนาวุธให้กับคู่แข่ง อันนี้ผมเติมขึ้นมาเอง <laughs> มันเรื่องจริงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดอยู่ในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลาผมบอกได้คำเดียวว่าบรรลัยยกลีก แล้วทำไมเขาจะไม่มีโอกาสย้ายมาสวมเสื้อที่โอลด์แทรฟฟอร์ดล่ะ ผมอยากให้เขาเนี่ย นำพาทีมของพวกเรากลับสู่แชมป์อีกครั้งหนึ่ง มันคือช่วงเวลาความสำเร็จที่ทีมเนี่ยจะต้องนำกลับคืนมา จริงอยู่ที่เบลฮาแลนด์มีเอเย่นคือมิโนไลโอล่าแต่คุณก็ต้องยอมนะ เพราะเมื่อคุณได้ตัวเข้ามา คุณจะสามารถใช้งานเขาได้ยาวนานถึง 10 กว่าปีเลย แต่ว่าการมีเอเย่นคือมิโนไลโอล่าคือระเบิดเวลานะครับผม เหมือนกับพอล ป็อกบานะครับที่พร้อมที่จะปะทุได้ทุกเมื่อ แต่ว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ นักเตะอายุ 20 ปีนะครับผมกับตำแหน่งกองหน้านะครับ หลายคนถามผมว่าคิดว่าฮาแลนด์เนี่ยสไตล์การเล่นเหมือนใครนะครับ ผมคิดว่าเขามีความคล้ายนะกับสลาตันนะครับกวนๆเหมือนกันรูปร่างสูงใหญ่ แล้วก็มีความคมนะครับผม ความคม มีความคมนะครับในกรอบเขตโทษเหมือนกับรุดฟานนิสเตอรอยนะครับ แต่หลักๆเลยคือเขาคือฮาแลนด์นั่นแหละ แต่แค่สไตล์การเล่นคล้ายคลึงเฉยๆนะครับ มากันที่ความพร้อมก่อนเกมนะครับที่แมนยูจะพบกับ AC มิลานกันบ้าง และนี่คือรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปที่อิตาลีนะครับผมก็จะมี DKR นะครับดีนเฮนเดอร์สันนะลีแกน ลินเดเลิฟแม็กควายนะครับผมลูกชอเตเลสตวนเซเบ้วาบิซาก้าเบนดอนวิลเลียมนะครับอามัด บูโน่นะครับเฟสแดนิเอลเจมาเตชแม็กโทมิเน่นะครับพอปกบาฟานเดอร์เบกแล้วก็กรีนวูดรวมถึงมาคัตแรดฟอร์ดนะครับข่าวร้ายเลยคืออองโทนี่มาเซียกับเอริกไบยี่ ไม่ได้ไปกับทีมนะครับส่วนเอดิสันคาวานี่ไม่เดินทางไปกับทีมนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บเนี่ยยังไม่หายดีรู้สึกเจ็บเพิ่มเติมนะครับหลังจากซ้อมเสร็จส่วนการบาดเจ็บไหล่ของมาคัตแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดก็บอกว่าเขาขอช่วยทีมไว้ก่อนนะ แต่ว่าต้องดูไปทีละนัดทีละนัดนะครับรู้ร่างกายของตัวเองดีนี่ไม่ใช่ข่าวดีของแมนยูไนเต็ดเลยนะครับ นั่นหมายความว่ามีโอกาสเหมือนกันครับที่แรดฟอร์ดเนี่ย จะแจ็คพอตแตก <laughs> อาการอาจจะปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่ออาจจะโชคร้ายได้ทุกเมื่อ ก็ต้องมาภาวนานะครับให้มาคัสแรดฟอร์ดดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวลงเล่นจนจบซีซั่นนะครับถือว่า เป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมากๆนะครับเพราะถ้าเกิดเขาฝืนลงเล่นจนจบซีซั่นได้นะครับและอาการบาดเจ็บเนี่ยมันแย่ลงนั่นหมายความว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะพลาดยูโรที่จะถึงนี้นะครับผมกลางปีนี้นะก็สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดจะลงสนามนะครับในเกมที่แมนยูพบกับ AC มิลานศึก 2 ปีศาจอารมณ์เหมือนกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย ในขณะเดียวกันนะครับจะต้องพบกับพระเจ้าอีกแล้วสลาตันอิบราฮิโมวิช ผู้จัดการทีมของมิลานนะครับเขาก็บอกว่าอิบราเนี่ยพร้อมนะที่จะมีส่วนร่วมนะครับอาจจะเป็นตัวจริงเลย มันแน่นอนนะครับ โกผมคิดว่าใช้ดีนเฮนเดอร์สันเหมือนเดิมนะครับ เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับลินเดเลิฟเพราะว่าไบยี่ไม่ติดทีมไปด้วย มาในระบบ 4-2-3-1 ในตำนานนะครับ แบ็กซ้ายเป็นลูกชอครับ แบ็กขวาเป็นวาบิซาก้า มิดฟิลด์ตัวกลางเหรอ เป็นแม็กโทมิเน่นะครับ กับเฟสเบอร์ 10 เป็นบรูโน่ครับผม ปีกซ้ายเป็นแรดฟอร์ดนะครับผม ปีกขวาเป็นแดเนียลเจมส์นะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นเมสันกรีนวูดนะครับผม ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เปิดแล้วการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่องวัยรุ่น ArmMear เดอร์พี่น้อง <laughs> แรปทำไมวะเนี่ย เจอกันกับหลังเกมนะครับผม นอนเช้าอีกแล้ว หวังว่าจะเป็นวันที่พวกเราเนี่ย ประกาศความยิ่งใหญ่ แสนยานุภาพนะฮะ กลับจากป่าช้า ไปแล้วบายจบๆ